สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการตีปลอกสูบนะครับ ตีอ่า ตีปลอกสูบออกนะครับ เป็นปลอกสูบรุ่น จี เอ นะครับ Kubota จี เอ แปดสิบ นะครับ โดยจะไม่ใช้ตัวดูดนะครับ ตัวนี้ เผื่อเกษตรกรที่มีไม่มีตัวดูดใช้นะครับ ก็ใช้วิธีตีออกก็ได้แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ลูกอ่าตอนนี้ตั้งเสื้อตั้งเสื้อสูบไว้แล้วนะครับ ก็จะจะทำให้มองเห็นง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราถอดท่อข้อเหวี่ยงออกด้วยนะครับ ด้านในเครื่องก็จะมี จะมองเห็นปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีวิธีการตีเราก็ตี ด้านขอบนะครับ ขอบตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ค้อนที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ค้อนเล็กๆจะตีไม่ออกนะครับ ถ้าค้อนเล็กก็จะเหมือนว่าปลอกสูบมันจะแน่นนะครับ เราต้องหาค้อนปอนนะครับ มาตีนะครับ จะได้เบาแรงนะครับ ก็อันนี้ตั้ง ตั้งเสื้อสูบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อสูบใหม่นะไอปลอกสูบใหม่นะครับ ปลอกสูบจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ของใหม่ ตัวนี้จะเป็นปลอกสูบชุบแข็งนะครับ ราคาก็จะถูกหน่อย ลูกสูบจะเป็นลูกสูบห้าแหวนนะครับ รุ่นนี้ จะมีความคงทนนะครับ เครื่องเก่ามากแต่เจ้าของอยากซ่อมนะครับ เพราะว่า อยู่กับมันมานานว่างั้นเขาบอกนะครับ ก็เลยจะทำการซ่อมหมดเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าที่แรกว่าจะไม่ซ่อมแล้วนะครับ ก็เลยจะซ่อม นะครับ เวลาตีนะครับ ด้านนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับปลอกสูบใหม่เนาะ เราก็ตีเข้าที่ ริมนี้นะครับ แต่ต้องใช้ ค้อนที่มีน้ำหนัก สักหน่อยนะครับค้อนเล็กๆจะตีไม่ออกนะครับสำหรับปลอกสูบ ปลอกสูบที่เคยเอาออกแล้วนะครับ จะเอาออกง่ายนะครับ สำหรับปลอกสูบที่ยังไม่เคยนะครับ ก็จะเอาออกยากนิดนึง ถามว่ามีมีตัวดูดไหมมีตัวดูดนะครับ แต่ว่า วันนี้จะมาตีแบบ แบบไม่ใช้ตัวดูดนะครับ จะใช้เหล็กตีนะครับ ตีออก เพื่อเป็นแนวทางกับเกษตรกรนะครับ หรือ นักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดนะครับ ถ้าสำหรับ สำหรับการ ตีปลอกก็ต้องระมัดระวังเสื้อสูบด้วยนะครับเสื้อสูบอาจ ถ้าเราตีไม่ดีถ้าเรา ตั้งเสื้อสูบไม่ดีนะครับ บางทีมันอาจจะตีพลาดไปโดนเสื้อสูบอาจจะมีการร้าวมีการแตกได้ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับ สำหรับตัวนี้น่าจะน่าจะเคยตีออกแล้วนะครับ เพราะว่า อายุ เครื่องยนต์ก็นานมากนะครับเดี๋ยวเรามาทำการตี ตีปลอกออกนะครับ สำสำหรับวิธีการตีนะครับต้องใช้เหล็กทางผมจะใช้เหล็กตันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ค้อนปอนนะครับที่มีน้ำหนักนะครับถึงจะตีออกนะครับ ท่าน ก็ต้องใช้กำลังต้องออกแรงหน่อยนะครับ ก็จะค่อยๆออกแล้วนะครับก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องที่ เคยตีแล้วนะครับ ก็ต้องใช้แรงพอสมควรนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนเสื้อสูบนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับเสื้อสูบนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับเสื้อสูบ นะครับก็ ต้องออกแรงพอสมควรนะครับสำหรับ ปลอกสูบ อันนี้ด้านด้านในหม้อน้ำนะครับ ก็จะเห็นรอยขยับนะครับจะมีราง โอริงนะครับ หรือว่าหรือว่ายาง liner นะครับ โอริงกระบอกสูบ กระบอกสูบก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไม้นะครับไม้เคาะด้าน หรือว่าเหล็กก็ได้นะครับเคาะด้านในออก ก็จะเคาะไม่ยากแล้วนะครับเพราะว่ามันหลุดออกมาเยอะแล้ว ครับสำหรับเสื้อสูบนะครับ จี เอ แปดสิบ นะครับตัวนี้ จะพิเศษกว่าพวกก็คือแหวนมีห้าตัวนะครับนี่ลูกสูบมันนะของใหม่นะครับ ได้มาพร้อมปลอกสูบนะครับ เอาไว้สูบน้ำนะครับแปดแรง เครื่องยนต์การเกษตรคูโบต้านะครับ ครับก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับปลอกสูบ ก็มีรอยการถูกตีนะครับ ขนาดที่ว่า เคยตีมาแล้วนะครับตีออกง่ายๆนะครับก็ยังมีการ ร้าวการแตกการหักนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ จะตีออกก็ให้ระวังนิดนึงนะครับระวังเสื้อสูบด้วยนะครับ ปลอกสูบเราไม่เอาคืนมันแตกมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวดูดแล้วกันนะครับถูกวิธีนะครับ สำหรับถ้าไม่มีก็ ก็ต้องตีออกนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางไว้ต่อยอดนะครับ ก็ว่าก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อเอาไปเพื่อเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมี เรื่องดีๆมาแบ่งปันอีกนะครับ สวัสดีครับ